ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ทำเอาตามที่บอสบอกเลยกุ๊กกันไว้เสมอ
ไปพี่ปะ ไปทางหน้าสุขุมวิทนะซ้ายซ้าย
อย่าแกล้งกัน
ไอ้เหนือ
ไอ้เหนือไอ้เฮียมึงจะเล่นเฮียเนี่ย
นี่ไง
ใครจะซ่อมอะไรไหมคะ ในแลนด์ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะรอดูกันด้วยนะ
เอาเราไป
ไปก่อนเลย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 ไปเลยพี่เดี๋ยวตามไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เอาข้างหลังอ่ะอิมบารัสอ่ะอิมบารัสอ่ะ
ข้างหลังข้างหลังเนี่ย
มันเข้ามาในเขตละออกไปออกไปค่ะออกไป
ออกก่อนไหมครับออกก่อนครับออกก่อนไหมครับ
ชนน้องเข้าไปชนน้องเข้าไปชนน้องเข้าไป
ลบนะพี่กูไว้
เออกูเนี่ยพวกมึงกรุ๊ปเนี่ยแต่กูเนี่ยอยู่นอกกรุ๊ปไอ้เหี้ย
เอาอิมาลัสอิมาลัสง่ายสุดอิมาลัสง่ายสุดพี่บอกมาดูไปเยอะอยู่
พี่ขอบต้นแรงๆชนดิพี่
ต้นไม้ใกล้ฟังแล้วพี่
มองดูคัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อิมาลัสจะพังเนี่ย
ระวังแล้วระวังแล้ว ไม่ต้องระวังนะคะ
ไม่เกี่ยวออกไปหน่อยค่ะไม่เกี่ยวออกไปหน่อย
ลงแล้วครับ
พังแล้ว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  มาเจนมาเจน
พี่นนท์พี่นนท์
พี่มาเร็วพี่มาพี่มา
ดีๆนะพี่เพื่อนนะไม่ว่างนะ ไม่ทำให้ตัวเองว่างพี่
ตีนะคะ
ไม่โลกนะขอเลยไม่โลกนะ
ไปไปไปพี่ไปไม้น้ำ
ไม้น้ำดิไม้น้ำไม้น้ำไม้น้ำเล่นดิเล่นดิเล่นดิเล่นเลยไม่ต้องรอเพื่อน
เดี๋ยวคนเดียวกันใจเย็น ไอ้เหี้ย
อะไรน้องชาย
พี่ขอปล่อยพี่ขอปล่อยพี่ขอปล่อย
เล่นไปเล่นไปเล่น เอาไปทิ้ง
เดี๋ยวช่วย
โอ้โหโอ้โห
ปั๊มเพื่อนเลยไม่ต้องปั๊มเพื่อนเลยปั๊มเพื่อนเลย ที่นี่ไปไหนอะ ปั๊มทำไม ฮะ
ชุบเพื่อนให้หมดชุบเพื่อนให้หมดชุบเพื่อนให้หมด เอาไปทิ้ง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 
รีบไปเราตำรวจเห็นตำรวจดูอยู่พี่รีบไปรีบไป
ขึ้นรถขึ้นรถเร็ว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 
ใครไม่มีเพื่อนอ่ะใครแบบไม่มีเพื่อนรถเจ้าของรถอ่ะไม่ต้องอุ้มหรอก เดี๋ยวมันเสียตำรวจครับ
จะอุ้มไหม
เอาไปก่อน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 
ทิ้งก่อนไปทิ้งก่อนไปทิ้งก่อน อย่าอุ้มปล่อยเลยปล่อยเลยนะปล่อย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  ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เดี๋ยวมาเผาต่อนะพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปกติไม่ต้องอุ้มนะอย่าอุ้มอย่าอุ้ม กระแชทบอกเลยจะอุ้มไม่ทำเลยเนี่ย
ไม่อุ้มทิ้งไม่ใช่หรอ
อุ้มทิ้งพอบอกพี่ว่าอุ้มทิ้งพอพิมพ์กระแชท อย่าอุ้มไม่คุ้มคนน้อยเซอร์วิสไม่พอ อย่าอุ้มนะอย่าอุ้มนะเยอะมากเยอะมากเยอะมากอย่าอุ้มอย่าอุ้มเด็ดขาด โอ้ยเชี่ยดูแม่งดิ เฮียกองทัพอ่ะ
ฮัลโหล คะ อยู่ตรงตึกแดงค่ะ ตึกอะไรนะคะ ตำรวจอยู่เต็มเลยพี่แบบ มีแต่ว่าอุ้มทิ้งอุ้มทิ้ง
เราหลบมาก่อนไหมให้เราแบบ
น่าจะพี่ขอบพี่ อุ้มทิ้งอย่างเดียวพี่ตำรวจแบบ10 กว่าคันนะพี่
ไม่10 20 30อะล็อตเยอะมากเยอะมาก
ลองนะ
เอาท่วมเลยไม้ท่วม
น่าจะได้แล้วแหละ เราดูก่อนเราดูก่อนลากไปแล้ว
ไกลไปไป
ติดแล้ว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 
พี่ถอย
ขอบติดแล้วติดแล้วติดแล้วพี่ขอบติดแล้วติดแล้วพี่ติดแล้ว ไปพี่ต่อไปก็ รอรวมโรงพยาบาลไป
เราไป regroup ไปให้เรียบร้อยป่ะ
เดี๋ยวพี่แจ้งตำรวจตำรวจไปกินปิ้งย่างวะ